เอาละครับ จากจุดนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระสุภัทรบพิตรกันครับ พระสุภัทรบพิตรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิก่ออิฐถือปูน เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของชาวบุรีรัมย์ครับ โดยประดิษฐานอยู่บนยอดเขากระโดงวนอุทยานภูเขาไฟกระโดง บ้านน้ำซับตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะ โดยมีขนาดหน้าตัก 12 เมตรครับ ผมกว้าง 14 เมตรนะครับ แล้วก็มีความสูงถึงยอดเศียร 24 เมตร บนความสูง 265 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางครับ หันพระพักตร์ไปทางด้านทิศเหนือครับผมอันเป็นที่ตั้งของเมืองบุรีรัมย์หรือเมืองแปะซึ่งได้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2512 นั่นเองครับ
เดินลงมาทางฝั่งนี้ นะครับ ด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับ เดินลงมาด้านข้าง ก็จะมองมาเห็นห้องน้ำนะครับ สามารถ มาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เนาะแต่ห้องน้ำมันก็จะ แอบหลอนๆนิดนึงนะ ตรงนี้ผมเคยมาตอนเย็นเนาะ ไปนะครับ ห้องน้ำตรงนี้รู้สึกหลอนๆอยู่นิดนึง นะครับ แต่ว่าก็เข้าได้แหละนะฮะ พาไปเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าปวดฉี่นะ เนี่ยฮะบรรยากาศ ห้องน้ำที่นี่ ความที่มันเก่าทรุดโทรมเนาะ